สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านกลับมาพบกับรายการรอบรู้กับมสธ.กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวดีๆที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของงานการประชุมเสนอผลงานวิจัยระดับบัณฑิตศึกษาของสาขาวิชาวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครั้งที่ 3 ครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวดีๆนะครับเป็นเรื่องของการนำเสนอครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับจะมีความเปลี่ยนแปลงหรือแตกต่างจากครั้งก่อนยังไงวันนี้เรามีวิทยากรนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการประจำสาขาวิชาวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชท่านนี้ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรีเข็มทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับวันนี้มาชวนอาจารย์พูดคุยถึงในเรื่องของการนำเสนอผลงานวิชาการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนอื่นต้องถามอาจารย์สุรีก่อนนะครับว่าการประชุมวิชาการเนี่ยจริงๆแล้วมีความหมายครอบคลุมถึงอะไรบ้าง
คือจริงๆแล้วเนี่ยการประชุมวิชาการเนี่ยมัน เป็นการรวมตัวของนักวิชาการของนักวิจัยของนักศึกษาที่เป็นระดับบัณฑิตนะคะ
ครับ
ที่เขาเนี่ยนำเอาสิ่งที่ได้ทำเรื่องของการวิจัยหรือในเรื่องของการศึกษาที่ได้ มีได้ถึงแก่นของความรู้เนี่ยที่จะนำมาแลกเปลี่ยนมาถ่ายทอดกันก็เลยจะเป็นเหมือนจริงๆแล้วมันก็อาจจะเปรียบเป็นเหมือนห้องเรียนที่เรามีการมาแลกเปลี่ยน ทักษะในเรื่องของการค้นคว้าแล้วก็ทำให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้น ซึ่งอันนี้ก็ต้องเรียนท่านอาจารย์ชัชพลว่า ในการศึกษาปัจจุบันเนี่ยในลักษณะของบัณฑิตเนี่ยนะคะ ทางสกอ.เราเองเนี่ยพยายามเน้นว่า นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาออกไปเนี่ยเขาจะต้องมีทักษะในเรื่องของการทำวิจัยซึ่งทักษะในเรื่องของการทำวิจัยเนี่ย ทางมหาวิทยาลัยเราเองเนี่ยหรือว่าจริงๆแล้วขณะนี้เนี่ยทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยก็พยายามที่จะเน้นให้นักศึกษาเนี่ยได้มีการเผยแพร่บทความในบทความวิจัยที่ตัวเองเนี่ยได้ทำไม่ว่าจะเป็นการทำวิจัยที่เป็นระดับ แบบวิทยานิพนธ์หรือเป็นในรูปแบบของการศึกษาค้นคว้าอิสระก็ดีเนี่ย
ครับ ฮะ
พยายามให้นักศึกษาเนี่ยมีการศึกษาแล้วค้นคว้าอย่างเป็นระบบอย่างเป็นกระบวนการเพื่อที่จะให้ได้ถึงแก่นความรู้แล้วก็นักศึกษาต้องกลั่นกรองความคิดของตัวเองเนี่ยออกมา นำเสนอมาเผยแพร่มีการลำดับความคิดที่สามารถที่จะพูดหรือตอบคำถาม
ฮะ
ตอบปัญหาซักถามเนี่ยให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าใจได้ค่ะ
ครับแสดงว่าเรื่องของคุณลักษณะของบัณฑิตเนี่ยเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญอย่างยิ่งทีเดียว
ใช่ค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า ในการที่เราผลิตบัณฑิตขึ้นมาเนี่ยนะคะซึ่งเราก็อยาก มองว่าบัณฑิตที่ผลิตออกไปเนี่ยเขาจะต้องเป็นผู้ที่ ต้องสมกับการที่เป็นบัณฑิตอะค่ะเพราะว่าการเรียนในระดับบัณฑิตเนี่ยจะแตกต่างจากการเรียนระดับของปริญญาตรีนะคะ การเรียนระดับปริญญาตรีเนี่ยเราจะเห็นว่า จะเป็นวิชาที่เรียนแบบพื้นฐานทั่วๆไปแล้วก็จะเรียนมากแต่พอนักศึกษาหรือว่าผู้ที่กำลังเรียนอยู่ในระดับบัณฑิตเนี่ยเราจะเห็นว่า มันจะมีความเฉพาะเจาะจงลงไประดับป.โทก็เฉพาะและนะคะ
ฮะ
พอเรียนระดับของดุษฎีบัณฑิตเนี่ยก็ยิ่งเจาะจงลงไปอีกดังนั้นเนี่ย ผู้ที่เรียนระดับบัณฑิตนะคะขึ้นไปเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องเป็นผู้ที่มีทักษะในเรื่องของการที่ต้องพยายาม กลั่นกรองความคิดเป็นคนที่ต้องมีเหตุมีผลซึ่งตรงนี้ในเรื่องของการทำวิจัยเนี่ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ฝึกให้บัณฑิตทุกๆคนเนี่ยมีลักษณะที่มีเหตุมีผลสามารถที่จะตอบคำถาม แล้วก็รวมทั้งเนี่ยมันเป็นการฝึกทักษะ ในการที่ยอมรับในการวิพากษ์วิจารณ์ด้วย ซึ่งตรงนี้ต้องเรียนว่า สังคมของบ้านเราเนี่ย เราจะเห็นว่าเวลาที่เราเจอนักศึกษาเนี่ย นักศึกษาของเราเนี่ยมีอยู่2ประเภท
ฮะ
ประเภทหนึ่งจะไม่ถามเลย
อา
แต่พอหลังจากที่สอนจบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมาถามหรืออีกประเภทหนึ่งเนี่ย ก็จะไม่ชอบก็จะไปอาจจะไปคุยลับหลังนะว่าไม่เข้าใจอย่างงู้นอย่างนี้
อืม
คราวนี้เนี่ยพอการที่เราจัดประชุมแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย นักศึกษาเองเนี่ยไม่ได้เจอตัวอาจารย์ที่ปรึกษา แต่จะเจอเนี่ยนักวิชาการหรือว่าผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยที่เขามีความรู้ที่หลากหลายเขาก็อาจจะเข้ามาเนี่ยแล้วก็อาจจะมีการแนะนำมีการวิพากษ์วิจารณ์นะคะแต่ตรงนี้แหละจะนำไปซึ่งคุณภาพเพราะว่า
อืม
เป็นการที่เราได้มีการกลั่นกรองผลงานของนักศึกษาเนี่ยก่อนที่นักศึกษาเนี่ยจะนำตัวผลงานของเขาเนี่ยไปปรับปรุงแล้วก็นำไปเผยแพร่ในระดับชาติหรือนานาชาติในวารสารอีกครั้งหนึ่ง ก็มันก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นเวทีอีกแบบหนึ่งที่ฝึกให้นักศึกษามีประสบการณ์ในการที่ต้องเป็น มีบุคลิกภาพที่ต้องยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์เพราะบางคนเนี่ย แม้ทั้งบางครั้งเนี่ยอาจารย์ที่ปรึกษาไปติติงว่า งานที่คุณทำมาเนี่ย
อืม
มันไม่ถูกต้องมันใช้ไม่ได้นะคุณต้องกลับไปทำใหม่
ฮะ
บางท่านก็จะเกิดความรู้สึกไม่พอใจแต่ตรงเนี้ยเขาต้องฝึกละเพราะนั้นวันนี้เนี่ยต้องเรียนว่ามาประชุมวิชาการเนี่ยได้ประสบการณ์ทุกอย่างครบเลยมาครั้งเดียวได้ประสบการณ์ทั้งเรื่องความรู้ในเรื่องของการปรับปรุงบุคลิกภาพของตัวเองในการฝึกเป็นคนที่ต้องฟังคนอื่นในการฝึกที่ต้องรู้จักการตอบคำถามตอบยังไงตอบให้ชัดเจนด้วยค่ะ
อ๋อเราก็จะเห็นว่าเวทีนี้นะเป็นเวทีที่สำคัญนะที่จะหล่อหลอมเขาให้เป็นบัณฑิตที่มีความสมบูรณ์แบบครบด้านในอนาคตนะครับ
สำคัญ ใช่ ใช่ค่ะอาจารย์
ถ้าพูดถึงในเรื่องของการส่งผลงานต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วจะต้องมีการพูดคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาหรือเปล่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาส่งผลงานเนี่ยนะคะ ยกตัวอย่างอย่างถ้าเกิดว่า ดิฉันเองมีนักศึกษาเนี่ยนะคะสมมุติตอนนี้เรารับนักศึกษาเข้ามาเนี่ยระดับของ ปริญญาโทเนี่ยที่เขาทำไม่ว่าจะเป็น IS หรือเป็นวิทยานิพนธ์ก็จะบอกนักศึกษาทุกคนว่า นักศึกษาทุกคนจะต้องมีการเผยแพร่ตรงนี้เนี่ยการเผยแพร่เนี่ยนอกจากจะเป็นการกลั่นกรองในเรื่องของตัว คุณภาพของผลงานแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นชื่อเสียงของเขาเองอีกด้วยนะที่ทำให้พออนาคตที่จบไปเนี่ยเขาเองเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่า เขาได้มีการเผยแพร่ผลงานคราวนี้เนี่ย ความที่เราเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ย ตอนที่นักศึกษาเนี่ยทำวิจัยปุ๊บเนี่ยเราพยายามที่จะต้อง ให้กำลังใจแล้วก็ คือพูดง่ายว่าต้องพยายามที่ชี้แนะตลอดเวลาเนี่ยนะคะว่าทุกคนต้องเขียนนะเขียนบทความนะอย่างของเราขณะนี้ที่เราจัดประชุมเนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งเนี่ยเราก็พยายามที่บอกว่า เราจะมีการประชุมวิชาการในวันที่ 20 สิงหาดังนั้นเนี่ยทุกคนวันที่ต้องสอบ defend ตัวรายงานของเขารายงานวิจัยของเขาเนี่ยนะคะหรือว่ารายงานค้นคว้าอิสระหรือวิทยานิพนธ์เนี่ย ขอให้แนบ ตัวร่าง ที่เป็นบทความเนี่ยส่งมาเลย อาจารย์ที่ปรึกษาก็จะได้ดูว่าสิ่งที่เขียนเนี่ย เราไม่ได้ย่องานวิจัยออกมาแต่เราเป็นการที่เราเขียนให้เป็นเรื่องเป็นราวเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องทำความเข้าใจกับ
ฮะ
คนที่ส่งงานเข้ามาด้วยว่า เวลาที่แนะนำนักศึกษาทุกๆท่านหรือว่าผู้ที่ส่งบทความเนี่ยว่า ไม่ใช่การย่อทีซีสนะไม่ใช่การย่องานวิจัยเข้ามา
อืม
แต่ต้องเรียบเรียงให้อยู่ภายใน 8-12 หน้า อ่านแล้วเนี่ยมีทุกกระบวนการครบถ้วน แล้วเข้าใจได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดงานวิจัยที่เราทำเองเนี่ยเราก็จะเล่าเป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเอ๊ะทำไมถึงทำเรื่องนี้นะคะวัตถุประสงค์ของเรื่องนี้มันคืออะไรนะคะ
ฮะ
แล้วก็กรอบแนวคิดในการศึกษาเนี่ยคืออะไรนะคะมีประกอบด้วยตัวแปรอะไรบ้าง วิธีดำเนินการวิจัยเนี่ยเก็บข้อมูลที่ไหนประชากรเป็นใครสุ่มตัวอย่างด้วยวิธีอะไรสถิติที่ใช้เป็นอย่างไรผลเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
แล้วก็ผลเป็นอย่างนี้ เคย พบว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยศึกษาแล้วเจอเหมือนกับของเราไหมถ้าไม่เหมือนเพราะอะไร
ครับ
นะคะเรามีข้อจำกัดอะไรในการวิจัยในครั้งนี้และเราคิดว่าผลของเราเนี่ยจะนำไปสู่ การแนะนำในการปฏิบัติอย่างไรเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้านักศึกษาเขียนมาครบแบบนี้เนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ที่เราต้องยอมรับอยู่แล้วว่าก็สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการที่เขาไปนำเสนอได้
อืม
แต่เขาต้องมีความรอบคอบในการเขียนแล้วก็เขียนแล้วเนี่ยคือสิ่งหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็เป็นงานเขียนส่วนหนึ่ง
ฮะ
งานเขียนก็ต้องเขียนแล้วอ่านรู้เรื่องเป็นกระบวนการแล้วมานำเสนอก็ต้องพูดให้รู้เรื่องอีกอันนี้ก็เป็นการฝึกทั้งหมดนะคะอาจารย์ก็อันนี้ก็คือว่าส่วนหนึ่งอาจารย์เนี่ยจะต้องเป็นผู้ดูมาก่อนเพราะว่าเวลาที่เขียนบทความเนี่ยจะต้องบอกนักศึกษาทุกคนว่า
อา
ชื่อที่หนึ่ง ก็คือชื่อนักศึกษาเวลาที่เขียนหัวนะคะพอชื่อเรื่องปุ๊บแล้วก็ชื่อผู้แต่งเนี่ยชื่อที่1ชื่อนักศึกษาชื่อที่2ก็คือชื่ออาจารย์ที่ปรึกษา
อืม
ก็ต้องเขียนให้ชัดเจนเพราะนักศึกษาต้องยอมรับว่าต้องมีชื่ออาจารย์เพราะว่า นักศึกษาคิดเองไม่ได้หลายอย่างก็ต้องมาปรึกษาอาจารย์นะคะอันนี้ก็ต้องคือเป็นการสร้างความสัมพันธ์ด้วยนะคะอาจารย์ว่า
อืม ครับ
คือจริงๆการมาประชุมวิชาการเนี่ยนักศึกษาทุกคนต้องนำบทความมาคุยกับอาจารย์ก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับนักศึกษาตรงนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นด้วยอาจารย์ก็จะดูแล้วก็ต้องมีการปรับแก้ว่าตรงนี้นะสำนวนของคุณเนี่ยเอาภาษาพูดมาเป็นภาษาเขียนมันใช้ไม่ได้หรอกเราอันนี้เป็นงานที่เขาเรียกว่าเป็น
อืม
academic conference เวลาเขียนเนี่ยก็ต้องเป็นลักษณะของการเขียนในเชิงวิชาการที่วันนี้ต้องเอาเรื่องของวิชาการมาใช้อย่างเต็มที่แล้วเขียนก็ต้องเขียนในเชิงวิชาการด้วยอาจารย์ที่ปรึกษาก็จะช่วยดูทุกอย่างหมดเลยว่าชื่อเรื่องพอคนเห็นแล้วเขาสนใจไหม
ครับ
นะคะแล้วกระบวนการเขียนถูกต้องไหมนะคะอันนี้ก็ต้อง ให้เวลาที่เขียนออกมาแล้วเป็นบทความเนี่ย ไม่ได้เหมือนขนมชั้นนะคะเพราะนักศึกษาบางท่านเนี่ยไปเขียนแบบเหมือนย่อมาพอย่อมาก็ไปย่อมาส่วนที่หนึ่งบทนำเอาตัดมาสักหนึ่งพารากราฟหนึ่งย่อหน้า
อา
ไปย่อวิธีดำเนินการก็ย่อมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เลยต้องเรียนว่าไม่ใช่ย่อความนะแต่เราเนี่ย ต้องเขียนใหม่ให้เป็นเรื่องเป็นราวแบบเป็นเรื่องสั้นที่เข้าใจได้แต่มีทุกอย่างครบถ้วนใน100หน้าของนักศึกษาย่อลงมาเหลือ12หน้าแบบเป็นเรื่องราวใหม่เขียนใหม่ไม่ได้ไปทำการย่อลงมาว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยตัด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 ออกมาเป็นขนมชั้นที่มันไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
นะฮะก็เรื่องของ
ค่ะ
harmony นะเรื่องการผสมผสานให้เป็นเนื้อเดียวกั่นนี่สำคัญนะอันนี้เน้นนะฮะ
ค่ะ ใช สำคัญค่ะสำคัญ
ครั้งนี้เป็นการประชุมวิชาการที่นำเสนอผลงานวิจัยระดับบัณฑิตศึกษาครั้งที่3แล้วอยากจะถามอาจารย์สุรีนะครับว่าเอ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
story ของเราเนี่ย1 2มาถึง3เนี่ยมันมีความแตกต่างอะไรไหมหรือครั้งนี้เป็นครั้งพิเศษอะไรหรือเปล่า
คือจริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่เราคือจริงๆแล้วเนี่ยครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกๆเนี่ยนักศึกษาก็ยังไม่ค่อยให้ความสำคัญนะในช่วงแรกๆเนี่ยเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ย
ครับ
ตอนที่สกอ.ออกเกณฑ์นะว่านักศึกษาต้องทำการเผยแพร่ตอนนั้นทุกคนก็บอกว่าเอาละเฉพาะวิทยานิพนธ์บังคับต้องเผยแพร่กันนะคะ ก็ตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะยังได้บทความเนี่ยเข้ามาร่วมเนี่ยยังไม่เยอะนักรวมทั้งอาจารย์ที่ปรึกษาก็อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกันมากมาย
ครับ
นะคะเราก็พยายามพัฒนาเพราะว่าวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยเราต้องพยายามพัฒนาทั้งในเรื่องของตัวงานวิจัยทั้งสาขาวิชาทั้งของคณาจารย์เองแล้วก็ของนักศึกษาเนี่ยก็ต้องมีการปรับในเรื่องของตัวหัวเรื่องเนี่ยไปเรื่อยๆเพราะนั้นเนี่ยพอหลังจากที่เรามีการประชุมครั้งแรกเนี่ยเราได้มีการสั่งข้อออกมานิดนึงว่า
ฮะ
หัวเรื่องอะไรที่นักศึกษาชอบทำแล้วก็ไม่ชอบทำเราพยายามที่จะ
อืม
ต้องแจ้งให้นักศึกษาอันนี้ของนักศึกษาเราเองนะคะทราบว่า
ฮะ
ถ้าจะทำเรื่องใน field ทางด้านการตลาดเนี่ย ต้องพยายามดูแล้วนะเรื่องแบบนี้เนี่ยรุ่นพี่เราทำกันเยอะแล้วถ้าจะมาเผยแพร่เนี่ยมากันเหมือนกันเนี่ยมันก็คงไม่น่าสนใจตรงนี้ก็เป็นพอมาครั้งที่2ปุ๊บเนี่ย เราก็พยายามที่จะต้อง พัฒนาเนี่ยนะคะ ก็พยายามที่จะให้นักศึกษาทางด้านของการศึกษาค้นคว้าอิสระเนี่ยเข้ามาเผยแพร่มากขึ้นนะคะ
ครับ
แต่เราก็ยังไม่ถึงกับบังคับเขาแต่เป็นการแบบจูงใจนะคะว่า
อืม
เข้าช่วยเข้ามาเผยแพร่นะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้นักศึกษาเนี่ยจะทำให้เกิดการผลิตผลงานที่มีคุณภาพกันเรื่อยๆ แต่มาครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่า เราบอกเลยว่านักศึกษาทุกคนต้องเผยแพร่นะคะแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่3เนี่ยก็ต้องบอกอีกว่าเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ย
อืม
เราจัดเป็นงานครบรอบ37ปีของสาขาวจ.ด้วยดังนั้นคนที่เข้ามานำเสนอผลงานเนี่ยเราไม่ได้เก็บเงินเลย
ครับ
ต้องเรียนอาจารย์นิดนึงว่า เราอาจจะแตกต่างจากการประชุมที่อื่น ซึ่งเราถือว่าตรงนี้เราเป็นเวทีให้นักศึกษาได้มีเข้ามามีการแลกเปลี่ยนเราไม่ได้เก็บเงินเลยทั้งที่จริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าก็มีค่าใช้จ่ายนะเราก็ยังมีอาหารเบรกนะคะอาหารเบรกเนี่ยก็ให้กับคนที่เข้ามา
อ๋อ
นำเสนองานด้วยนะคะแต่ว่าในเรื่องของค่าลงทะเบียนต่างๆเนี่ยไม่มีเพียงแต่ขอให้ส่งบทความที่มีคุณภาพเข้ามาเท่านั้นเองอันนี้ก็คือเพราะว่าเนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีที่สาขาวจเนี่ยครบรอบ37ปีนั้นในช่วงตอนช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะเป็นการนำเสนอผลงานแล้วก็จะมีเชิญ ผู้ทรงคุณวุฒิอะค่ะ
ครับ
อาจจะเอางานหรือว่าเป็นเรื่องราวเรื่องวิจัยเนี่ยที่สำคัญของท่านเนี่ยมานำเสนอเป็นตัวอย่างนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็จัดเป็นในเรื่องของตัวตารางว่า ตั้งแต่ตอนนี้เราเริ่มรับแล้วนะคะเรารับบทความแล้วจนถึงวันที่20
ครับ
กรกฎาคมค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะต้องเรียนว่าตรงนี้ ฟรีนะคะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดโอกาสเพราะว่าเราเนี่ยรับ จริงๆแล้วเนี่ยส่งเข้ามาเถอะเท่าไหร่เนี่ยนะแต่ว่าต้องมีคุณภาพนะอันนี้ก็ต้องเรียนว่าไม่ได้หมายความว่าจะรับหมดทุกบทความเพราะว่าเราต้องผ่านผู้ทรงคุณวุฒิในการที่ต้องอ่านด้วยก็คือทุกบทความต้องผ่านการรีวิวจากผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย2ท่านอย่างน้อย2ท่านเมื่อถ้าเกิดว่าใน2ท่านเนี่ย
<chuckles> อา
ท่านหนึ่งบอกว่าโอเครับอีกท่านหนึ่งไม่รับเราก็จะต้องให้รีวิวเพิ่มอีก1 ท่าน
ครับ อาอีกหนึ่งท่าน
เพื่อที่จะเป็นการตัดสินว่าตกลงจะ reject ไหม นะคะหรือว่าจะรับเข้ามานะคะอันนี้ก็จะเป็นต้องบอกว่าของเราเนี่ยก็มีกระบวนการในการที่ต้อง
อืมครับ ครับ
ทบทวนหรือตรวจคุณภาพของงานก่อนที่จะเอาเข้ามาในการประชุมนี้นะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็บอกนักศึกษาว่าอย่ากังวลมากไปแต่ขอให้ทุกคนเนี่ยเพราะมันเป็นเวทีที่สำคัญมันเป็นสนามมันเป็นห้องเรียนอีกแบบหนึ่งที่ได้ฝึกทักษะอย่างแท้จริงก็อยากให้ทุกคนส่งเพราะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีที่ไหนที่จัดแบบนี้โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะเพราะว่า
อืม
ทุกท่านเนี่ยก็จะได้รับซีดีกลับไป
ครับ
นะคะเพราะว่า ถ้าเป็นวิทยานิพนธ์เขาก็ต้องเอาไปขอจบ นะคะสำหรับ การศึกษาค้นคว้าอิสระเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งเพราะว่าเนี้ยเราบอกแล้วทุกท่านต้องเผยแพร่อันนี้เป็นช่องทางหนึ่งในการเผยแพร่ที่อยากให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยต้องรีบนะคะนำเสนอไอ้ตัวบทความเนี่ยเข้ามาซึ่งตรงนี้เนี่ยเราตอนนี้เราโพสต์เข้าไปในเว็บไซต์ของสาขาวิชาแล้วนะคะ
อืม ครับ
ตอนนี้ก็มีโปสเตอร์ด้วยนะคะนั้นก็อยากจะฝากว่าให้เข้าไปในเว็บไซต์ของมสธ.นะคะแล้วก็เข้าไปคลิกตรงสาขาวิชาวิทยาการจัดการเข้าไปที่หน้าเว็บของสาขาวิชาจะเห็นว่ามีการเชิญชวนเรื่องของการนำเสนอบทความเพื่อที่จะเข้ามาประชุมวิชาการแล้วก็จะบอกว่า เวลาส่งเนี่ยก็ให้ส่งผ่านเข้ามา ทางอีเมลนะคะเป็น stou2559@gmail.com นะคะส่งเข้ามานี่ถ้าเกิดว่า มีปัญหาเรื่องของการส่งอาจจะโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาที่สาขาวิชาก็ได้ค่ะนะคะเราก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่ว่า ให้โทรเข้ามาที่เบอร์ 02 504 นะคะ 8183 โทรเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้ทุกท่านเนี่ยเสนอผลงานค่ะ
นะครับก็จะเห็นว่าช่องทางที่สะดวกนะครับแล้วก็น่าจะส่งได้ก็คือทางอีเมล
ทางอีเมลค่ะ
นะฮะ เดินมาส่งที่สาขานี่ไม่รับใช่ไหม
ก็ได้ค่ะ
<chuckles> ก็ได้เหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าจะส่งทางนั้นก็ได้ค่ะแต่ว่าเรา
<laughs>
ก็ถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่เนื่องจากว่าหลายท่านเนี่ยคือเนื่องจากยุคนี้นะคะเราก็พยายามให้ทุกท่านเนี่ยสะดวกก็คือส่งเป็นไฟล์มาแต่ว่าเราจะมี
ครับ
template อยู่นะคะก่อนส่งเนี่ยทุกท่านกรุณาเข้าไปดูนิดนึงเพราะว่าเราจะมีบอกว่าให้เขาเนี่ยไปดาวน์โหลดตัว template
อืมครับ
นะคะว่า template ของเราเนี่ย จะมีบอกว่าคุณต้องเขียนเนี่ยมีหัวข้ออะไรบ้างเพราะนั้นตัวหนังสือเนี่ยขนาดไหนภาษาอังกฤษใช้ฟอนต์แบบไหนภาษาไทยใช้แบบไหนแล้วก็ในช่วงระยะห่างอะไรต่ออะไรเนี่ยเราจะกำหนดไว้เรียบร้อยหมดแล้วดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกท่านที่จะส่งบทความเนี่ยไปดูก่อนว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยต้องทำตาม
อืม
template เพราะว่าถ้าเกิดอย่างนั้นจะเสียเวลาเราต้องตีกลับไป กรุณาทำตาม template ก่อนแล้วก็ค่อยส่งเข้ามาเพราะว่าเวลาที่ส่งไปเนี่ยก็อยากให้ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยเขารู้สึก สบายใจในการอ่านว่าทุกท่านทำมาระดับหนึ่งแล้ว
อา
แล้วก็ได้มีการกลั่นกรองเรียบร้อยตรวจหนังสือต่ออะไรต่ออะไรไม่ให้มันผิดพลาดแล้วนะคะมันก็ต้องบอกให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปดาวน์โหลดตัว template นิดนึงค่ะ
นะฮะการเข้า
ค่ะ
template นี่ก็สร้างความเขาเรียกว่าเรียบร้อยนะดูแล้วโอ้สวยงามน่าตรวจนะฮะเอาละครับก่อนหมดเวลาต้องถามถึงว่ากิจกรรมเนี้ยจัดจริงๆแล้ววันที่เท่าไหร่มีธีมหรือเปล่าให้อาจารย์สุรีช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เรียบร้อยค่ะ สวยงามสวยงามค่ะ คือเราจัดวันที่ 20 สิงหานะคะซึ่งถ้าถามว่าตรงนี้ถ้าธีมของการประชุมในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของ ต้องบอกว่าเป็น multidiscipline แต่ว่าเราจะเน้นในเรื่องของ การบริหารจัดการทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
นักศึกษาบริหารธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะอยู่วิชาเอกไหนก็ตามเนี่ยสามารถที่จะส่งบทความเข้ามาได้ นักศึกษาที่ทางด้านของ การบริหารทางด้านของภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านรปสทางด้านรัฐศาสตร์ที่เป็นเรื่องของการบริหารการจัดการภาครัฐสามารถนำส่งเข้ามาได้ค่ะ
อ๋อนะฮะก็จริงๆแล้วก็มีหลายสาขาความรู้นะที่สามารถจะมาส่งแล้วก็มาร่วมในงานครั้งนี้ได้
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะก็คือพูดง่ายว่าเราเป็น
อ๋อ
multidisciplinary อะค่ะ
นะฮะแหมธีมนี่น่าฟังทีเดียวนะฮะแล้วพูดถึงในเรื่องของการที่เมื่อกี้เราก็พูดถึงรายละเอียดนะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่ง บทความเนี่ยภายในวันที่ 20 กรกฎาคมใช่ไหมฮะ
20 กรกฎาคมค่ะ
อะฮะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันจริงแล้วถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าไม่สามารถติดต่อหรือว่าจะรวบรวมเอกสารต่างๆได้มาขอคำปรึกษาที่สาขาได้เลยไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะก็คือพูดง่ายๆว่าคือจริงๆแล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องนี้อยู่นะคะเราก็จะปริ้นรายละเอียดให้นะคะว่ายังไงเนี่ยก็ รับรายละเอียดไปแล้วก็ลองศึกษาดูปรึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเวลาเนี่ยมันก็กระชั้นเพราะนั้นเราต้องส่งให้กับผู้ทรงคุณวุฒิเขาอ่านเนี่ยก็คืออย่างน้อยทุกท่านเขาต้องไปรีวิวเนี่ยก็คือ2สัปดาห์ค่ะแล้วถึงจะส่งบทความกลับมาพอส่งบทความกลับมาปุ๊บมีแก้ไข
อืม
ก็ต้องเอากลับไปแก้ไขอีกแล้วก็ทำให้เรียบร้อยแล้วส่งกลับมาเนี่ยก็คือภายในวันที่27กรกฎาคมที่ต้องพยายามเนี่ยคือพอส่งมาปุ๊บเนี่ยนะคะปุ๊บเราบอกว่า
ครับ
deadline คือวันที่20กรกฎาคมแต่เมื่อช่วงก่อนนั้นเนี่ยส่งมาปุ๊บเราก็ส่งอ่านทันทีส่งให้ผู้ส่งอ่านทันทีเราไม่ได้รอจนครบแล้วค่อยส่งนะคะพอส่งเข้ามาปุ๊บเราส่งอ่านพออ่านปุ๊บต้องมีแก้ไขแล้วก็ส่งกลับเข้าไปให้กับผู้ที่ส่งผลงานเข้ามาไปปรับแก้ให้เรียบร้อยแต่วันสุดท้ายที่เรารับผลงานที่แก้ไขเรียบร้อยคือ27กรกฎาคมค่ะ
อืม อืมครับแหมก็เห็นว่ามีไทม์ไลน์นะ
ค่ะ ต้องมีไทม์ไลน์ค่ะ
อ๋อมีช่วงระยะเวลาชัดเจนมากนะครับเอาละครับก็จะถามถึงท้ายๆนี้นะครับว่าประโยชน์ที่จะได้รับนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามุ่งเป้าไปที่นักศึกษามสธหรือเปล่า
ต้องมีช่วงระยะค่ะ ค่ะ ใช่ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นนักศึกษาของระดับบัณฑิตนะคะแต่ว่าเราก็มองว่าตรงนี้เนี่ยประโยชน์ที่ได้รับคือเป็นในเรื่องของเชิงวิชาการ
ครับ
นักศึกษาเนี่ยเราอยากให้เข้ามาหลากหลายนะหลากหลายเพราะว่าเป็นเวทีของการแลกเปลี่ยนมสธ.เองเนี่ย
อา
มาด้วยนะคะต้องมานะคะแต่เราก็อยากได้สถาบันอื่นๆเนี่ยเข้ามาร่วมเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยได้มีการแลกเปลี่ยนกันคือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเวลาเรียนหนังสือเนี่ยเราก็ต้องรู้จักเพื่อนๆต่างสถาบัน
ครับ
เพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็ถ่ายทอดนะคะแล้วเราก็ได้มีการปรึกษาหารือกันเพราะในอนาคตเนี่ยบางครั้งไม่รู้หรอกพอสำเร็จการศึกษาไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องมาเจอกันปรึกษาหารือกันแต่ตรงนี้เนี่ยจะทำให้ ถ้าเป็นระดับปริญญาโทเนี่ยอย่างน้อยก็ได้มาดูงานของระดับปริญญาเอกหรือว่าระดับปริญญาเอกมาดูว่าสถาบันอื่นเนี่ยเขาทำวิจัยกันเนี่ยเป็นยังไงก็มีการพูดคุยกันถ้าเกิดยิ่งถ้าเป็นเรื่องใกล้เคียงกันเนี่ยอาจจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลช่วยเหลือกันได้อีกเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นด้วยค่ะ
อืมครับ อ๋อนะฮะแหมน่าสนใจมากๆสำหรับท่านที่พลาดจากงานนี้นะครับจะสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลหรือดูข้อมูลย้อนหลังได้ไหมครับหรือว่ามีช่องทางไหนที่ให้ติดตามผลงานได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม คือ จริงๆแล้วเนี่ยพอหลังจากที่ประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะเอาผลงานของนักศึกษาทั้งหมดเนี่ยรวมเป็นต้องบอกรวมเป็นเล่มนะคะรวมเป็นเล่มเขาเรียกว่าเราทำเป็น
ครับ
proceeding นะคะ
อืม
เราก็จะเอาขึ้นอยู่บนที่หน้าเว็บของสาขาวิชาวิทยาการจัดการทุกคนสามารถที่จะเข้าไปคลิกแล้วก็ดาวน์โหลดบทความออกมาอ่านได้ค่ะ
นะฮะก็เป็นช่องทางที่ชัดเจนนะครับว่าเราเดี๋ยวนี้สมัยนี้นะเทคโนโลยีก้าวหน้าเราก็ใช้เว็บไซต์ให้เกิดประโยชน์โดยเฉพาะเว็บไซต์ของสาขาเนี่ยก็เชิญเข้าไปชมกันเยอะๆ
ค่ะ เป็นช่องทางค่ะ ค่ะ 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 ได้ค่ะ
นะครับเอาละครับ ท้ายนี้นะครับก่อนจากกันให้อาจารย์สุรีได้เชิญชวนนะครับแล้วก็ฝากข้อคิดสำหรับท่านที่ชมรายการในวันนี้นะครับ
ก็การจัดประชุมวิชาการเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเวทีแล้วก็ไม่ได้จัดได้ง่ายก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะเพราะเนื่องจากว่าการจัดประชุมวิชาการครั้งนี้เนี่ยเป็นระดับชาตินะคะก็อยากจะ ต้องบอกว่าทั้งนักศึกษาหรือว่านักวิจัยนะคะหรือคณาจารย์ที่สนใจเนี่ยที่จะเผยแพร่นะคะบทความวิชาการบทความวิจัยเนี่ยก็อยากให้รีบนำส่งเข้ามาเพราะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะแล้วก็เป็นโอกาสในการที่เราได้แลกเปลี่ยนนะคะความรู้ซึ่งกันและกันด้วยนะคะ
นะก็เห็นว่าจุดเด่นนะไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นการจัดงานที่เราตั้งใจทำให้จริงๆนะฮะเอาละฮะก็ได้ข้อมูลสาระครบถ้วนทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะครับขอย้ำนะครับภายในวันที่
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
20 สิงหาคมนะครับงานจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับอย่าพลาดนะครับสำหรับการประชุมนำเสนอผลงานวิจัยระดับบัณฑิตศึกษาของสาขาวิชาวิทยาการจัดการครั้งที่ 3 นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรีเข็มทองประธานกรรมการประจำสาขาวิชาวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชให้เกียรติมาร่วมรายการและให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ครับต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ